เพื่อนๆที่รัก ยินดีต้อนรับสู่ challenge ที่ multi do อะไรจะเจ๋งกว่ากันหมากฝรั่งหรือช็อกโกแลตแท่ง พวกเธอจะได้เห็นการเผชิญหน้าของทั้งสองเดี๋ยวนี้เลย ไปกัน นี่แน่เอาไปเลย นี่แน่หมากฝรั่งของฉันเจ๋งกว่าเยอะเลยโอ้โอ้ว้าว โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฉันก็ไม่รู้สิ แต่มันดูเจ๋งดีนะ อะไรกันเนี่ยเราอยู่ที่ไหนกัน ดูเสื้อของฉันสิอย่างเจ๋งเลย โอ้โหบะหมี่คิดแคทน่ากินสุดๆเลย เห็นได้ชัดว่าหมากฝรั่งน่ากินกว่าเยอะ มันมีกลิ่นหอมมากเลย ไม่มีอะไรหอมไปกว่ากลิ่นช็อกโกแลตแล้วล่ะ และรสชาติก็ไม่แพ้กัน แต่การกินแค่บะหมี่ช็อกโกแลตเฉยๆมันน่าเบื่อไป มาทำให้อร่อยกันด้วยพวกนี้ วิปครีม ซอสสตรอเบอรี่ด้วย แล้วก็น้ำเชื่อมโรยด้วย sprinkle นิดหน่อย ใส่ลงไปเลย ตอนนี้ออกไปคนละเรื่องเลยล่ะ แต่ว่าต้องกินด้วยตะเกียบนะสิ แต่บอกตามตรงมันกินได้ยากมากเลยอะโอ้ยช่างมันเถอะไม่กินแล้วตะเกียบเนี่ยใช้ส้อมดีกว่า เธอรู้อะไรไหม มันอร่อยสุดๆไปเลยล่ะ หยุดไม่ได้แล้ว ลินดา ทำไมต้องมองฉันแบบนั้นน่ะ ฉันไม่แบ่งหรอกนะ มันดูน่ากินสุดๆเลยอะ ใช่แล้วล่ะ ทั้งสตรอเบอรี่และก็วิปครีมมันดีมากเลย อะไรกันเนี่ย ฉันกินหมดแล้วเหรอไม่รู้ตัวเลยอ่ะ น่าเสียดาย นี่เธอทำอะไรเนี่ย ขอโทษลินดา ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ให้ตายเถอะผมฉันพังหมดเลย ตอนนี้ก็ช่างเถอะ ถึงตาฉันแล้วไม่หวานๆแล้ว เควนติน เธออยากให้ฉันสอนวิธีใช้ตะเกียบไหมล่ะ ฉันสามารถจับแมลงวันได้นะเห็นไหม แต่ช่างเถอะ ฉันไม่ต้องการแมลงวัน มันไม่อร่อยนะ มากินหมากฝรั่งกันดีกว่า ฉันมีวิธีกินอย่างรวดเร็วด้วยนะ ดูสิ แค่หมุนตะเกียบแบบนี้แหละ ก็ขอให้ฉันกินให้อร่อยนะ แล้วก็มาโรยลูกโป่งหลายๆลูกกัน อร่อยจังเลย ทั้งอร่อยและก็สนุกด้วย ก่อนอื่นเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วค่อยเป่าลูกโป่งใหญ่ๆ ยิ่งเคี้ยวเท่าไหร่ก็ยิ่งมีลูกโป่งหลายลูกเท่านั้น ใช่แล้วและไม่ใช่ฉันสามารถทำลายสถิติการเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดได้ละ โอ้เป่าลูกโป่งใหญ่จังเลยอะ เอาล่ะ มาดูกัน คอยดูนะ เอาล่ะ อ๋อ การทุบสถิติพังเลยอะ โอ้โห ครั้งนี้มีอะไรเผ็ดๆรอเราอยู่ด้วย ฉันมีหมากฝรั่งรสเผ็ดตั้ง3 กล่องแน่ ของฉันก็ไม่ดีกว่ากันเลย ช็อกโกแลตรสเผ็ดเต็มกล่องเลยอะ บางทีมันอาจไม่เผ็ดก็ได้มั้งขนาดนั้นน่ะ ต้องลองดู โอ้ไม่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินมันนะ ฉันคิดว่าฉันพอแล้วให้ตายไม่เอาแล้ว บางทีฉันอาจจะโชคดีกว่าก็ได้มั้ง งั้นมาลองกันไม่ลองก็ไม่รู้ โอ้ไม่นะเผ็ดมากเลยอะลิ้นฉัน นี่มันเผ็ดเกินไปแล้วฉันไม่กินน่ะเควนตินเธอเป็นคนแรกกินสิ ฉันเหรออะไรเธอสิกินเลย ไม่ทำไมขี้ขลาดจังเลย ก็ได้งั้นมาตัดสินกันได้เป่ายิงฉุบแล้วกัน ก็ได้ตกลงเร็วเข้าเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ ไม่มันไม่ได้ผลนะถ้างั้นเรามาทำอย่างอื่นกันดีกว่า หลังจากนับ3นะ มาเริ่มกันเลยพร้อมกัน ยิ่งเธอกินเท่าไหร่ความเผ็ดในปากก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น ฉันทำได้ฉันต้องพยายาม ใช่แต่ภายในของฉันกำลังลุกเป็นไฟนะ ในตัวของฉันก็ด้วย ไม่มีอะไรดีไปกว่าการแช่น้ำเย็นๆในวันที่ร้อนอบอ้าวแบบนี้แล้วล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเป็ดตัวโปรดอยู่ข้างๆด้วย <gasps> เอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยฉันอยากอาบน้ำเย็นๆต่างหากแล้ว ร้อนจังเลยช่วยด้วย เอ้ย ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วอ่ะ นี่เควนตินนั่นใครอ่ะ โอ้ดูเหมือนเราจะไปรบกวนเขานะรีบซ่อนเร็วเข้า พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยฉันถูกหนามโลกเพราะพวกเธอเลยอ่ะอ๋อเราไม่ได้ทำนะเห็นไหม โอ้ไม่ใช่พวกเธอเหรองั้นก็โทษที เฮ้ยเจ๋งจังเลยเราหลอกเขาได้ โอ้ว้าวดูสิหมากฝรั่งจุ๊บจุ๊บใหญ่จังหมากฝรั่งแล้วไงฉันมีช็อกโกแลตเป็นกองเลยล่ะ ช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดนะ ก็สรุปว่าเราทั้งคู่โชคดีสิ งั้นฉันกินคนแรกนะ ฉันอยากรู้แล้วมันอร่อยแค่ไหนนะ มิลก้าคือช็อกโกแลตโปรดของฉันเลย ช็อกโกแลตแบบนี้ให้กินตลอดไปก็ยังได้เลยอะ น่ากินจังเลย โง่ก็แน่นอนอยู่แล้ว แต่ฉันเริ่มเบื่อการกินช็อกโกแลตแบบเดิมๆแล้วล่ะทำไงดี ทำไมไม่ทำอะไรสนุกๆกันล่ะ ฉันมีน้ำแข็งแล้วก็น้ำด้วยสำหรับเรื่องนี้นะ ก่อนอื่นเราก็มาละลายช็อกโกแลตด้วยไดร์เป่าผม จากนั้นก็บีบช็อกโกแลตเหลวบนน้ำแข็งเพื่อให้มันแข็งตัว ตอนนี้ก็ตัดปลายถุงก่อน ใช่แล้ว แล้วก็บีบลงไปเลยบนน้ำแข็งแบบนี้นะ จากนั้นเราสามารถได้ช็อกโกแลตหลากหลายรูปร่างด้วย ดูสิลินดาฉันได้รูปดาวนะ
โอ้น่ากินจังเลย
ขอบคุณนะฉันดีใจที่เธอชอบนะ เอาล่ะต่อไป ฉันจะทำหนวด แล้วก็แว่นตาด้วย แล้วก็มีคิ้วด้วยล่ะ เป็นไงฉันดูเหมือนลุงช็อกโกแลตเลย
ก็แค่มันติดไม่อยู่นะ
แล้วไงล่ะ ยังไงฉันก็กินมันอยู่ดีนะ เอาล่ะหยุดพูดได้แล้ว เริ่มลองหมากฝรั่งของเธอดีกว่า
แน่นอน ได้เวลาแล้ว โอ้โห มีหมากฝรั่งอย่างเยอะเลยในห่อนี้นะ ดูสิแผ่นสีชมพูน่ารักน่ารักนะ เห็นมะน่ารักมากเลย ฉันรู้สึกมันต้องเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากแน่นอน ดูสิเหมือนบอลลูนเลยเควินตินรับนะ
โอ้ใหญ่มากเลย เจ๋งจัง มีตั้งหลายลูกแน่
ตอนนี้ฉันจะเป่าอีกหลายๆลูก
โอ้เจ๋ง
เอาล่ะชิ้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็ลูกโป่งสุดท้ายด้วย
โอ้อะไรกันเนี่ย แต่ว่ามันมากเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวฉันจัดการมันเอง เพื่อที่จะทำมัน ฉันใช้เครื่องมือที่สาวทุกคนมีนะ นั่นก็คือเล็บยาวๆ เอาเลย
ทำไมมีแต่สาวๆแล้วฉันก็ทำได้เหมือนกันนะ
นี่มันสนุกมากเลยล่ะ โอ้ อะไรกัน นี่มันน่าขยะแขยง
ใช่หมากฝรั่งไม่ใช่สิ่งที่น่าพึงพอใจที่สุดเท่าไหร่นะ
แต่เราก็กำจัดมันได้แล้ว แถมสนุกด้วยเธอเห็นด้วยไหม ว้าว ดูสิ ฉันได้เยลลี่ลูกตาเต็มถังเลย
ส่วนฉันมีช็อกโกแลตเต็มถังนะ
น่ากินสุดๆเลย แล้วใครจะกินก่อนล่ะ เควินตินแล้วเข้า
ง่ายมาก ก็แค่ต้องเปิดถังให้ได้ เฮ้ย อะไรมันทำให้ฉันรำคาญแล้วเนี่ย แล้วฉันจะเอาขนมออกมาได้ยังไงอะ อ๋อ ฉันรู้แล้วล่ะ ถุงมือฮักยังไงล่ะ มันจะช่วยให้ฉันเปิดถังโง่ๆนี่ได้สักทีนะ เป็นไงล่ะ พลังแห่งฮักนะ โอ้ ได้ผลจริงๆด้วย โอ้โห มีขนมไม่เยอะ แต่มีแค่อันเดียวนะ ดูสิมันใหญ่แค่ไหน แต่ว่ายังมีอีกปัญหานะสิ จะกินมันได้ยังไงนะ ฉันคิดไม่ออกเลย หรือว่าต้องทำลายด้วยถุงมือนี้ บูม ใช่แล้วมันได้ผล ขอบคุณมากนะถุงมือฮักได้เวลากินของอร่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเรียกใช้งานใหม่นะ โอ้น่ากินสุดๆเลย นี่มันอร่อยเกินบรรยาย อีกครึ่งหนึ่งก็อร่อยเหมือนกัน ลินดาถึงตาเธอลองแล้วล่ะ
ใช่ได้เวลาแล้วล่ะ ดูสิดวงตาพวกนี้เหมือนของจริงมากๆเลยอะ
เฮ้ยเธอตลกจังเลย
ก็ใช่ แล้วเยลลี่ลูกตามันก็อร่อยมากด้วยมาลองกัน โอ้โหดูสิยืดมากเลยอะ ฉันอยากกินมากกว่านี้อีกเอาล่ะมาลองกัน โอ้ว้าวดูลูกโป่งนั้นสิมันเจ๋งมากเลยกินแบบไหนก็อร่อยเหมือนกัน
อร่อยสุดๆเลย โอ้โหดูสิเป่าเป็นลูกโป่งได้ด้วยอะ มันคงจะเจ๋งไม่น้อยให้ลูกตาไปออกไปหลอกใครได้นะไปเลย จะเป็นใครนะ โอ้แล้วฉันก็มีไอเดียแล้วล่ะทำไมเราไม่มาถ่ายคลิปไว้ล่ะ เป็นไงล่ะรอดู เออนี่มันอะไรกันเนี่ยออกไปนะตาปีศาจเอ้ยออกไป เลวร้ายที่สุดเลยอะ ตอนนี้ย่าเต็มไปด้วยของเหนียวๆที่น่ารังเกียจสุดๆไปเลย
ฮะเควนตินดูสิมันเจ๋งมากเลยคุณย่าตกใจมาก โอ้ว้าว ครั้งนี้ได้เค้กทั้งก้อนเลยอะ
ใช่แล้วส่วนฉันได้ช็อกโกแลตเป็นกองเลย
ส่วนของฉันเป็นหมากฝรั่งละ มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยคอยดู
ใช่แล้วงั้นฉันจะลองเป็นคนแรกนะฉันคิดว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตละมาร์ชเมลโล่แบบนี้นะ
ส่วนฉันเป็นหมากฝรั่งน่ารักมาก
ใช่น่ารักจริงๆด้วย
ใช่มันทั้งนุ่มนิ่มเหมือนเมฆเลย งั้นเรามากินพร้อมกันไหม
เอาเลยมาเริ่มกัน แต่ยังไงฉันก็เป็นคนแรกละ
ฉันจะตามให้ทันนะ
งั้นนี่คือการแข่งขันใช่ไหม ง่ายมากฉันกินเร็วกว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราได้รู้กันเธอนี่ตะกาจริงๆเลย
แล้วใครจะเป็นคนแรกกันนะ นี่คือการต่อสู้ที่เข้มข้นที่สุดที่ฉันจำได้เลยล่ะ โอ้ยฉันคงกินต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ
ฉันก็เกือบไม่ไหวแล้ว
100
ใช่แล้วฉันก็100เหมือนกัน เป็นไงล่ะตอนนี้ก็มาเป่าลูกโป่งลูกใหญ่กันเลย โอ้ฉันคิดว่าฉันเป่าใหญ่เกินไปแล้วอะ ช่วยฉันด้วย
แล้วจะพาลินดากลับมาได้ยังไงเนี่ย ดูเหมือนว่าเหลือแค่วิธีเดียวแล้ว เอาล่ะรอรับนะ ถามจริงดิ มาร์ชเมลโล่ของฉันมันใช้ไม่ได้ผลเลยอะแล้วมันก็หล่นใส่ฉันด้วย โอ้ยให้ตายเจ็บนะ ก็ได้ งั้นฉันใช้หลอดแล้วกัน รับนะ
ฉันกำลังตกลงไป
มันได้ผลล่ะ
ฉันคิดว่าฉันไม่เป็นอะไรนะ โอ้ ขอบคุณมากนะ ที่เธอช่วยฉันนะ
ด้วยความยินดี
Subscribe ช่อง Multi Do เพื่อจะได้ไม่พลาด challenge ที่สนุกและอร่อยแบบนี้ ต่อจากนี้จะน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะงั้นอยู่กับเราอย่าไปไหนนะ